ทำอะไรแบบนี้ลูกพี่ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะวันนี้เราก็มีงานมาเทสวัสดีครับ งานมาเทที่ พนมดงรัก บ้านรุนนะคะ เชิญเชิญจับ พี่ไปไม่ได้ปะ พี่รอดตรงนี้ไม่ได้ เอาเองถือ เองถือเดินไปนู่น อย่าเฝ้าเด้อเพื่อนไปก่อนเด้ออย่าเฝ้าเด้อ อย่าเฝ้าเด้อ บอกไหม พอลอยครับพอลอย มีที่จะเกาะไหมล่ะ ทางนี่วัดใจสุดๆ
บ่นเมื่อเช้าอยากได้เพลาลอย ไปของเจ๊
ใคร ใครจะได้พอลอย
ผมนี่แหละ
เอาได้จริงๆนะ
ผมก็อยากได้ รอบนี้มาเราไปเลย
จริงบ่ เฮียด พร้อมยัง พอไปแล้วว่าฉัน เมียนล่ะ ทำจบจบเลยเนาะ นี่ใช่มาจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้างานที่เราเทนะคะบ่อดินก็จะเป็นบ่อเดิม เพราะว่าเขาขยายนะคะตอนแรกว่าจะไม่ได้มา ห่างจากที่เทวันนั้นหน่อยเดียวเองทุกคน วันนั้นเราเทตรงนู้น ตรงต้นมะพร้าว อ่ะสตาร์ทรถไม่ได้เหรอ อ๋อ <laughs> แช่น้อยกระบะดังตึบหนึ่ง แช่กระบะก่อนดู ดูกระบะก่อนอย่าเพิ่งเอาลง อือ น่าจอบ นี่นี่จอบ
หมดไหม
ไม่เยอะ เยอะเขามีที่เซะ ยา ยาเขามีที่เซะว่ะ โอ้เขาเขาเขาไม่ง้อจอบเราเลย
ยอดให้บอกไหม มันยอดให้บอกไหม หิว
ให้บัตรยัง
นี่
ยังหี
ยัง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 
หยับเฮ้ย ฮะ เออเองดูดิเองเห็นไหม เองเห็นเขา ทำไว้ไหมเจ้า
มันรีตะมูจี
<laughs> <laughs> อันนี้ อันนี้เจอดินสวยอยู่ ไอ้รอบหลังๆนี่เจอดินเหนียวอีกแล้ว <laughs> ลอกหน้าดินยังไม่ถึงสี่คันเลย ถึงดินเหนียวอีกแล้วโอ้ นู่นอะที่เทกำแพงเนี่ยไปถึงโน่นอะใช่หมดเลยนะทุกคน เขาทำกำแพงแล้วทีเนี้ยไม่มีดินกลบนะ
สาเล่นที่เลี้ยวดีๆพังก่อน
<laughs> อยากได้เพลาลอยได้จริงๆ บอกพ่อยัง <laughs> กูว่าแล้ว ทำไมพ่อไม่มา
เจ น่าจะไปวัดหรือเปล่า
บอก
ไม่มาตัว
ให้รถมาก่อนแล้วค่อยตามหลังแล้วก็ตามมาดู
นี่มาก่อนตั้งแต่เจ็ดโมงเลย
<laughs>
ลงแล้วลงแล้ว ลงมาที่
อีที่ใส่ตัวเขา <laughs> เหมือนกันเป๊ะ <laughs>
ได้ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่วางลงนะ
วางลงเลย
ทำไม มันเป็นอะไร
เรามันรูดอ่ะ
อ่าทำมารูด
พี่ดึงลงเลย
ใส่สัก อันนี้เราก็ ดูที่เทนะเนอะถึงหญ้าโน้นทุกคน ถึงหลักอะ เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะสูงด้วย เสมอเลย เทเสมอเลย ที่ยังแคบ โม ยกเลย ดูข้างบนก็มี พอ พอ
ไม่โมเรื่องนี้ไง
เออ อะไรนะ พอ
ภาพอาจจะไม่ชัดนะทุกคน ดูแซะดินอีกแล้วจ้าสาวนุ่น ผู้หญิงตัวเล็กๆหาเงินคนเดียว หาเงินใช้เองใช้หนี้ ชีวิตบ่ได้สวยหรูอย่างที่คิดนะคะ บางคนอาจจะว่า เออ พ่อแม่มีตังค์พ่อแม่รวย บอกไว้เลยนะคะ พ่อแม่มีตังค์พ่อแม่รวยก็เงินพ่อแม่ ไม่ใช่เงินเรา อย่าเหมารวมค่ะ ก็ตอนนี้กำลังเป็นวัยรุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ สร้างหนี้ด้วย อยากรวยก็ต้องทำมาหากินเองค่ะ ไม่ใช่เกาะพ่อเกาะแม่กิน ฝากไว้ให้คิด